สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปครับผม ก็ต่อจากคลิปเดิมที่ผม ทำยาโด๊ปไก่สูตรบินไป ก็มีเพื่อนๆถามมาว่าแล้วก็สูตร อึดสูตรทนสูตรแก้ปวด ใช้ยาตัวไหนก็ ง่ายๆครับผมก็มันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วครับผม ยาแก้ปวดก็คือยาแก้ปวด <laughs> ก็ไปหายาแก้ปวดนะครับผมหายาแก้ปวดก็ยาแก้ปวดชนิดเฉียบพลันนั่นแหละผมก็คือมันสามารถซื้อตัวไหนมาใช้แทนกันได้ครับผมไม่ต้องให้ยี่ห้อมันตรงกันก็ได้ครับผมใช้ด้วยกันได้หมดขอให้เพียงให้สรรพคุณมันเหมือนกันก็พอครับผม สำหรับสูตรแก้ ปวดครับผมยาอึดยาทนก็ผมก็จะมีหลายแบบครับผมแล้วแต่จะหาได้ครับผม แรกๆเลยก็คือ ถ้าจะไปหานะผมก็เป็นยาแก้ปวดชนิดเฉียบพลันนะผม ยาแก้ปวดชนิดเฉียบพลัน จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับผมไปถามร้านขายยาได้เลยครับผมถามเภสัชบอกว่าขอเป็น ยาแก้ปวดชนิดเฉียบพลัน ก็คือพวกนี้มันจะออกฤทธิ์เร็วครับผมชนิดเฉียบพลันนี่คือมันจะออกฤทธิ์เร็วไม่ต้องรอครับผมแล้วก็ ฤทธิ์มันก็จะยับยั้งในอาการระดับปานกลางถึงรุนแรงครับผมสำหรับชนิดเฉียบพลันส่วนยาแก้ปวดธรรมดาอย่างพวกจำพวกพาราเซตามอลพวกนี้มันจะใช้ยับยั้งอาการปวดชนิดไม่รุนแรงครับผมคือชนิดเบา แต่ถ้าเป็นพวกยาแก้ปวดชนิดเฉียบพลัน มันก็จะ ช่วยยับยั้งอาการปวดในระดับปานกลางถึงรุนแรงครับผมส่วนตัวยาที่ผมไปหามาก็เนี่ยจะมีหลายสีครับผมหลายสีหลายแบบอันนี้ก็ คือเพื่อนผมเป็นหมอเนาะเขาก็ให้มาไปขอเขาบอกว่าขอยาแก้ปวดชนิดเฉียบพลันพอดีผมรักษาไก่ด้วยอย่างขุดก้อยขุดอะไรผมก็จะให้กินไม่ให้กินก็ฉีด นะครับผมก็จะมี ตัวนี้ไม่มียี่ห้อครับผมพอดีบอกเขาเขาก็เลยเอาตัวนี้มาให้เลยมันไม่มียี่ห้อติดพอดีมันเป็นแถบใสๆแล้วเขาก็ตัด แบ่งมาผมก็ เหลือไม่เยอะผมเนี่ยเขาก็แบ่งทำไปบางทีก็จะมีเม็ด เขียวเหลืองครับผมขอให้เป็นแก้ปวดนะผมแก้ปวดระดับปานกลางถึงรุนแรงอ่ะใช้ได้หมดครับผม แก้ปวดเฉียบพลัน หรือถ้าเอาแบบง่ายๆเลยที่แบบผมว่าเพื่อนๆน่าจะหาได้ง่ายๆเลยที่ร้านขายยาทั่วไป ร้านขายยาทั่วไปเขามีอยู่แล้วก็คือ เม็ดสีขาวเนี่ยผมยาแอสไพรินจริงๆแล้วก็จะเป็นแผงเหมือนกันแต่ว่าผมแกะใช้แล้วมันเหลือเนี่ยผมก็เลยแบ่งมาใส่เนี่ยตัวแผงทิ้งไปแล้ว จะเป็นแผงคล้ายๆเนี่ย ครับผมแต่เขาจะเขียนไว้ว่าแอสไพรินครับผมยาแอสไพรินตัวนี้มันจะแก้ปวดลดบวมแล้วก็ แก้อักเสบด้วยตัวนี้มันจะยับยั้งอาการปวดในระดับปานกลางถึงรุนแรงได้ครับผม ที่สำคัญมันสามารถใช้กับไก่ของเราได้คือมันไม่มีสารสเตียรอยด์ ก็ วิธีให้กินครับผมอย่างสมมติว่า ไก่นักกีฬาของเรา เริ่มมีอาการปวดบวมว่า ปวดบวมไม่เยอะเราก็ให้กินอย่าง1 เม็ดเนี่ยอย่างตัวเนี้ย1 เม็ด 1 เม็ดสามารถแบ่ง กินได้ถึง4 ครั้งครับผม4 ครั้งหรือ4 ยกก็แหละ ในกรณีที่บวมไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ตกเป็นรองครับผมถ้าตกเป็นรองก็1 เม็ดก็ให้กิน สัก1 เม็ด2 ครั้งพอครับผม2 ยกก็คือแบ่งครึ่งให้กินยกละครึ่งเม็ดนั่นแหละ สำหรับวิธีการให้กินนะผมตัวนี้ผมแนะนำให้บดนะผม ให้บดเป็นผงเลย บดเป็นผงแล้วเราก็จะใส่ซองแบบนี้ก็ได้หรือซองกระดาษหรือใส่แคปซูลก็ได้ส่วนของผมเนี่ยเวลาผมทำให้เพื่อนผมจะใส่แคปซูลก็คือแคปซูลเปล่าเขามีขายแล้วก็ใส่แคปซูลไปแคปซูล เขียวแคปซูลเขียวเหลืองอะไรก็มีเหมือนกันครับผมก็บดเป็นผงแล้วก็ใส่ไปใน1 เม็ดก็แบ่งให้เขากิน ได้4 ยก แล้วแต่อาการครับผมอาการหนักก็กิน2 ยกพอครับผม1 เม็ดเนี่ยกิน2 ยกกินได้2 ยก ถ้าอาการไม่หนักก็1 เม็ด กินได้ถึง4 ยก ก็บดเป็นผงเลยครับผมชื่อยานะผมแอสไพรินนะผมแอสไพริน จำชื่อยาผมแต่นี่บอกชื่อยาเลยคือแอสไพรินเป็นยาแก้ปวดก็ไปถามร้านขายยาก็น่าจะมีทุกร้านนะผมร้านเภสัชมีหมดแหละหรือถ้ามันไม่มียี่ห้อนี้ก็เอายี่ห้ออื่นก็ได้ครับผมขอให้เป็นยาแก้ปวด แก้ปวดชนิดเฉียบพลันก็ได้ครับผมยี่ห้อไหนก็ได้สามารถ ใช้ได้หมดครับผม เพราะเป็นยาแก้ปวดเฉียบพลัน ตัวนี้ก็ มันสามารถใช้กับไก่ได้เราได้ครับผมเมื่อไม่เสียไก่เราด้วย ส่วนใครหาแบบที่ผมบอกไม่ได้ก็คือหาเอาง่ายๆเลยครับผม เอาแบบง่ายๆเลย สูตรง่ายๆตัวยาเดียวกันแล้วหาง่ายๆ ผมว่าทุกที่น่าจะมีขายครับผมตัวนี้ครับผม ยาทำใจครับผมตัวนี้ก็มีแอสไพรินเหมือนกันครับผมเป็นยาแอสไพรินเหมือนกันหลักๆเลย นี่ครับผม สมัยก่อนชื่อยาทันใจครับผมอันนี้ชื่อยาอวดอ้างสรรพคุณเกินไปก็เลยก็ให้เปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นทำใจครับผม ปกประวัตินิดนึง นี่ยาทำใจครับผม ก็มียาแอสไพรินเหมือนกันครับผมตัวนี้ อันนี้มีที่มาที่ไปด้วยนะผมว่า มันใช้ได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยคนใช้กันเยอะคนรุ่นเก่าๆใช้กันเยอะ ส่วนวิธีให้กินนะผมวิธีให้กินก็ ละลายกับน้ำให้กิน ในวิธีที่หนึ่ง ก็วิธีที่สองก็คือ นี่ครับผมผสมกับ M100 นี่ครับผม ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาอีกนิดนึงหรือบางคนจะใช้ลิโพก็ได้ครับผมอันนี้ M100 หรือลิโพก็ได้คือคนสามารถกินได้ครับผมเนี่ยวิธีให้ไก่ก็ง่ายๆครับผมM100 1 ขวดก็ใส่ ทำใจเป็น1 ซองครับผม เนี่ยครับผม ถ้า ไก่อาการไม่ปวดบวมเยอะก็ให้กิน ตั้งแต่ยกแรกได้เลยสำหรับคนงบน้อยที่ ไม่ทำสูตรบินแบบสูตรแรกที่ผมทำให้ดูก็ให้พวกนี้ได้เลยครับผมมีแค่2ตัวนี้พอครับผม สนามป่า ได้เลยครับผมตัวนี้ก็แค่2ตัวนี้พอ ก็ง่ายๆครับผมตัวนี้ หรือจะผสมใส่ขวดนี้ก็ได้ครับผม ใส่ขวดนี้ ก็ถ้าใส่ขวดแบบนี้เอาแบบง่ายๆเลยก็คือ ใช้ M100 สัก10 cc ครับผมเนี่ยใส่เนี่ย10 cc M100 10 cc แล้วก็ ใส่ ยาทำใจสักครึ่งซองครับผม ยาทำใจไปครึ่งซองเวลาให้ไก่กินก็ ให้กินสัก1หลอดบีบถึง2หลอดบีบครับผมนั่นแหละ ไอเราบีบมามันก็ไม่ขึ้นเต็มนี่หรอกมันขึ้นครึ่งเนี่ย <laughs> ก็ เอาง่ายๆว่าสัก1 ถึง 2 cc นั่นแหละให้กินเนี่ย1 ถึง 2 cc ครับผมสูตรนี้ ก็ง่ายครับผมหาง่ายๆคือไม่ต้องไปหาซื้อตัวยาที่ไหนแล้วต้นทุนต่ำตัวนี้10 บาทตัวนี้ซองละ2 บาทไหม 60-70 ปีที่แล้วสมัยนั้นเขาก็8 ยก 12 ยกเขาก็ยังอยู่ได้เลย แล้วก็ไม่มียาโดบยาอะไรสมัยนั้นเขาก็มียาตัวนี้ใช้ยาทำใจก็เหมือนกันครับผมอย่างตัวยาเหมือนกันกับแอสไพรินตัวเม็ดตัวนี้หาซื้อได้ที่ Shopee หรือว่า Lazada สั่งเขาได้เลยครับผมยาแอสไพรินพิมพ์เข้าไปมันก็จะขึ้นเลยมีขายครับผมแอสไพริน ใน Shopee Lazada มีขายถ้าใครไม่อยากไปถามซื้อตามร้านขายยาทั่วไปรอจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลย ก็ สำหรับเพื่อนๆมีหลายคนถามมาว่าขอแบบ รุนแรงแบบชัวร์ๆแบบรุนแรงเลย ตัวนั้นก็มันจะเป็นตัวยาที่แบบว่า ยาพวกนั้นเขาจะควบคุมครับผมถ้าเราไม่มีเพื่อนเป็นหมอหรือว่าไม่มีเพื่อนที่อยู่ในวงการ ยาแบบสนิทกันจริงๆก็ เอามายากครับผมเพราะว่ายาพวกนั้นจะใช้ในโรงพยาบาลใหญ่ๆ ก็จำพวกมอร์ฟีนครับผม มอร์ฟีนเนี่ยทุกวันนี้เขาทำมาเป็นแบบเม็ดแบบกินก็มีครับผมแบบฉีดก็มีแต่แบบฉีดเนี่ยทุกวันนี้ไม่มีแล้วใช้ไม่สามารถใช้ได้ครับผมผิดกฎกติกาของสนาม ก็จะมีแบบกินครับผม แบบกินก็มีแบบเม็ดแล้วก็ แบบผงก็มีแบบน้ำก็มีครับผมแบบกิน แต่ว่าพวกนี้เขาจะมีอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆถ้าเราไม่สนิท กับพวกหมอพวกอะไรในโรงพยาบาลก็หายากแล้วก็ไม่แนะนำครับผมตัวนี้มันจะแรง ก็คือผลมันอะได้ผล 99.99% เลยแหละแต่ว่า เราจะเสียไก่นักกีฬาของเราครับผมตัวนั้นคือ ใช้ประคองให้เขายืนให้ครบ ยืนให้ครบยกนั่นแหละใช้ประคองก็คือไม่สามารถให้เขากลับมาเป็นต่อได้แหละคือประคองให้เขาอยู่ได้จนครบยกก็คืออยู่ได้เขาก็อยู่จนหมอบแบบ อยู่จนหมอบแต่ว่าเราจะไม่ได้ไก่ของเราคืนจะเสียไปเลยถ้าเราใช้มอร์ฟีนนะผมไม่แนะนำผมตัวนี้ผมไม่แนะนำแต่มาพูดให้ฟังเฉยๆมันก็มีครับผม ก็มีก็ใช้ได้ครับผม สำหรับ เงินแพงๆเขาก็อาจจะใช้กัน แต่ผมก็ไม่แนะนำครับผมก็ไก่เราเลี้ยงมาแล้วก็รักของเราครับผม ไม่แนะนำให้ใช้ ก็เป็นใช้พวกตัวกลางๆพอคือเนี่ยผมแอสไพรินนะผมอย่างที่บอกครับผมบดเป็นผงละลายน้ำให้กินได้เลย ละลายกับน้ำ ให้กินเลย ง่ายครับผม หรือจะเป็นพวกยาแก้ปวดเฉียบพลันทั่วไปก็ได้บดเป็นผงแล้วก็ ละลายน้ำให้กินตั้งแต่ถ้ามีอาการเริ่มบวม เริ่มบวมก็เริ่มให้กินเลยครับผมมันจะแก้ปวดลดบวมได้ด้วยลดอาการอักเสบด้วยได้ก็ให้กินได้เลยตั้งแต่ ยก2ยก3ไปเลยครับผม ดูอาการด้วยครับผม การเดินยาไก่อย่างที่ผมเคยบอกคลิปแรกผมคนเดินยาไก่คนสังเกตอาการไก่เนี่ยสำคัญนะผม บางคนก็ถามผมมาว่าแล้วใช้ยาพวกนี้ไม่มีสารตกค้างเหรอ ผมก็จะบอกเพื่อนๆเลยว่ายาทุกตัวครับผมไม่ว่าของแบรนด์ไหนยี่ห้อไหน ทุกตัวที่ทำขายในท้องตลาดทั่วไปไม่ว่าจะเป็นของสำหรับไก่โดยเฉพาะหรือว่าสำหรับของคนเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยมีสารตกค้างแน่นอนครับผมไม่สามารถย่อยสลายได้ ด้วยตัวของเขาเอง ครับผม คือมันต้องมีตกค้างแน่นอนทุกตัวแต่ผมมีวิธี ที่จะล้างสารพิษพวกนี้ออกหมดเลย คือออกจากตัวไก่ใสปิ้งครับผมคือดีท็อกออกหมดเลยก็คือ เดี๋ยวผมจะทำคลิปในคลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปหน้าเพื่อนๆก็ติดตามไว้ตัวนี้เป็นสูตรลับเลยครับผมสูตรลับเคล็ดลับไม่ใช่การถ่ายลุครับผมการถ่ายลุเนี่ย การถ่ายลุเป็นเพียงการถ่ายสิ่งตกค้างที่ไก่สามารถ ย่อยสลายและถ่ายเองออกมาเองได้นะครับผม ถ่ายลุเนี่ย ไม่สามารถถ่ายเอาของเสียที่อยู่ในร่างกายที่ไก่ย่อยเองไม่ได้ออกมานะผม เขาจะถ่ายเอาแค่เฉพาะสิ่งที่ไก่สามารถย่อยออกมาได้เองแต่ว่าเขาไปลุเพื่อให้มันออกไวขึ้นแค่นั้นเองครับผมการถ่ายลุเนี่ย คือไปถ่ายเอาของเสียที่ตกค้างอยู่ในตัวไก่เลยแต่ว่าถ่ายให้มันออกเร็วขึ้นบังคับให้มันออกเร็วขึ้นแค่นั้นเองแต่สิ่งที่มันไม่สามารถขับถ่ายออกมาได้ย่อยสลายออกมาได้เนี่ย มันจะตกค้างอยู่ในตัวไก่นี่มันมีวิธีและมีเคล็ดลับ ที่ผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยบอกกันแต่ผมจะบอกในคลิปหน้าเลยเป็นเคล็ดลับเลยแล้วก็ได้ผล 100% สารพิษในร่างกายไก่เนี่ย จะไม่เหลือเลย ใช้ได้ทั้งสัตว์และคนครับผมใช้กับคนนี่ก็ใช้ดีมากครับผมสารพิษตกค้างพวกที่ฉีดยาฉีดอะไรเนี่ย สามารถล้างออกได้หมดเลยครับผมในไก่ก็ออกได้หมดเลยไม่ว่าจะโดนยาโดนวางยาหรือว่าโดนอะไรมาเนี่ยสามารถล้างออกได้หมดไม่มีสารพิษเจือปนครับผมร่างกายแข็งแรงปกติ สังเกตอย่างพ่อไก่ผมเนี่ยอายุ7 ปี 8 ปีก็ยังใช้ทำพ่อได้อยู่ผมก็ใช้สูตรนี้ แล้วก็จะมา เปิดเผยความลับกันในคลิปหน้าเลยแล้วกันก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้แล้วกันผมจะมาบอกสูตรที่ใช้อยู่แล้วก็สูตรนี้ คือผมก็ได้รับมาจากคนเฒ่าคนแก่ ก็จะมาบอกต่อก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ